รีวิวครับผม แอล สี่เจ็ด เอส พี ติดตั้งอยู่ที่อำเภอภูเขียวนะครับผม คันนี้เป็นคันสุดท้ายนะครับ ก็เดินทางมาตั้งแต่จังหวัดร้อยเอ็ด มหาสารคามกาฬสินธุ์ ขึ้นมาโคราช แล้วก็มาชัยภูมินะครับผม มาเป็นรอบๆนะครับผมงานติดตั้ง มาเล่าถึงสเปคคันนี้ก่อนเลยนะครับผม คันนี้จะเป็นโข่งซิ่งสเต็ปหนึ่งนะครับผม แล้วก็ลูกค้าเลือกเป็นท่อข้างนะครับผม ท่อข้างดียังไงก็คือเวลามุดป่า มุดป่าแล้วปลายท่อจะไม่ถึงกิ่งไม้ก่อนนะครับผม ก็สวยสวยคนละแบบนะครับผม แล้วก็ท่อข้างระบายความร้อนได้เร็วด้วยนะครับผม เพราะว่า แอล สี่เจ็ด มีปัญหาเรื่องเครื่องร้อนนะครับผม เดิมๆมันไม่ร้อนหรอก อ่า แต่พอเราเกาะโบไปแล้วมันร้อนนะครับ มันอั้นยังไงไม่รู้นะครับ ก็รุ่นเก่าก็อย่างนี้แหละครับผม เอาใจยาก ก็ได้จัดเป็นสเต็ปโข่งซิ่ง กรองเปียก แล้วก็ท่อข้าง ท่อข้างก็คือให้ไอเสียออกเร็วๆนะครับผม ไอเสียจะไม่มาวนยาวแล้วก็ออกช้านะครับ ก็คือพยายาม ลดนะครับผม พยายามลด แบบว่าให้สั้นที่สุดเท่าที่สั้นได้นะครับ ท่อ จะได้ไม่มีปัญหาเครื่องร้อนด้วย แล้วก็เวลามุดป่ามุดอะไรก็จะไม่ชนกิ่งไม้ด้วยนะครับผม นี่ก็เป็น มือใหม่นะครับผม ไม่ใช่ช่างโพดนะ ช่างโพดไม่ได้มา ช่างโพดติดธุระนะครับผม ธุระเยอะจริงๆนะฮะ ก็เครื่องค่อนข้างเก่าแล้ว เครื่องค่อนข้างเก่า มีเสียงกระพือนิดๆนะครับผม ที่กรอง อาจจะวาล์วห่างนะครับผม เพราะว่ารถ นานแล้ว แต่ลูกสูบอะไรยังฟิตอยู่ เรื่องวาล์วอาจจะมีห่างนะครับผม ว่าสังเกตที่เสียงนะครับ เสียงเขกแก๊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 ก เสียงฟู่ เสียงหอนก็ประมาณนี้นะครับผม รายละเอียดของสเปคนี้ก็คือเป็นโบใหม่นะครับผม โบใหม่ โบประกอบโบที่ช่างกึงโขงเองนะครับผม ประกอบเองกับมือนะครับ ไม่มีขายทั่วไป ไม่ใช่ว่าโบเชียงกงนะครับผม ที่เราใช้โบใหม่ก็เพราะว่า เวลาระยะยาว เทอร์โบพังหรืออื่นๆนะครับผม เราก็จะได้ตัดปัญหาของเทอร์โบเราออกได้นะครับผม เพราะว่าเราก็มั่นใจว่าเทอร์โบใหม่เรา test มาเรียบร้อยแล้ว ตอน test ก็ไม่มีปัญหานะครับผม เพราะว่าพวกนี้ขึ้นเครื่อง test ทุกตัวนะครับผม แล้วก็แกนเทอร์โบช่างจะออกแบบให้อ้วนกว่าโบทั่วไปนะครับผม เพื่อรองรับ ความทนความอึด แล้วก็ร่องน้ำมันนะครับผมร่องน้ำมันนี้สำคัญเลยครับตัวนี้ขยายใหญ่นะครับผม ขยายใหญ่ในที่นี้ก็คือ เผื่อเศษเหล็กนะครับเศษเหล็กจากเศษน้ำมันเครื่องบางคนใช้รถใช้อย่างเดียวน้ำมันเครื่องไม่เปลี่ยน ร่องน้ำมันแกนเทอร์โบจำเป็นต้องใหญ่ให้เศษเหล็กวิ่งผ่านได้แต่ถ้าเป็นพวกโบญี่ปุ่นแล้วเจอแบบคนไม่ค่อยเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ถ้ามีเศษเหล็กเข้าไปตันแล้วก็เท่ากับว่าอุดรูน้ำมันเครื่องไม่ให้เข้าไปเลี้ยงแกนก็อาจจะทำให้ใบฟาดใบสีหรือว่าแกนไหม้ได้นะครับผม มันก็มีจุดเด่นของเทอร์โบแต่ละตัวนะครับผม บางคนชอบหอนจัดๆก็ต้องเป็นโบญี่ปุ่น บางคนรับได้ในเสียงเทอร์โบว่าเอ้ยหอนพอประมาณหนึ่งก็เอานะครับผม ชอบแบบว่าสเปคเทอร์โบที่มันโหดๆหน่อยรูน้ำมันใหญ่แกนเทอร์โบใหญ่ นะครับผม ก็ประโยชน์ตามที่ผมแจ้งไปนั่นแหละ รูน้ำมันเลี้ยงแกนเทอร์โบใหญ่ๆจะให้เศษเหล็กที่ มันหลุดออกจากกองนะครับผมที่กองไม่สามารถกรองได้ ให้มันวิ่งผ่านแกนเทอร์โบได้นะครับผมรูน้ำมันใหญ่ก็มีประโยชน์ แล้วก็โบตัวนี้สเต็ปงานปั่นงานลุยงานทั้งวันนะครับไม่มีปัญหายกเว้นนะครับผมลูกค้ารุ่นเก่าๆที่มีปัญหาเครื่องร้อน แอล สี่เจ็ด ที่ใช้งาน แป๊บเดียวก็มีปัญหาเครื่องร้อนชุดนี้จบนะครับผม หรือใครที่สั่งชุดเทอร์โบตัวนี้ของช่างไปแล้วมีปัญหาเครื่องร้อนอยู่ก็ติดต่อมาได้ครับผมมันมีวิธีแก้ เขาเรียกว่าเรียนผูกก็ต้องมีวิธีแก้นะครับผม มันมีวิธีนะครับผมก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับผม นี่มือใหม่นะครับผมก็ขับแบบนิ่มๆนะฮะหลายๆคนว่าขับรถ ลองรถอะไรก็เบาๆหน่อยนะครับผมบางทีเราก็ต้องเต็มที่เต็มที่เนาะเรามารอบเดียวเราก็อยากจบเนาะลูกค้าก็อยากใช้งานแล้วจบนะครับไม่มีปัญหา อันนี้มือใหม่นะครับผมมือใหม่นะฮะ นะฮะค่อยๆ เราจะช้าไปเรื่อยครับกำลังก็ไม่มีหมดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม คอตรงนี้ก็จะเป็นคอเหล็กทั้งหมดนะครับผมเผื่อความแข็งแรงนะครับ คอสั้นนะครับผมอากาศจะได้ไหลออกเร็วๆจะไม่มีปัญหาเครื่องร้อนด้วยนะครับ งานเราก็ประมาณนี้ครับผมจัดให้เนียนๆนะครับโอ้โหโชว์รอยเชื่อมหน่อย นะครับผมเนียนๆนะครับผมเพราะว่ารถพวกนี้อยู่กับฝุ่น การเก็บรอยเชื่อมตามตะเข็บต่างๆพวกนี้ต้องเนียนๆนะครับผม ไม่งั้นนะครับรั่วนะครับผมแล้วอันตรายนะครับผม ก็พยายามทำให้ได้แบบประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้ผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับผม ส่วนกองเปียก กองเปียกนี้ก็จะเป็นกองใหญ่นะครับผมกองใหญ่ลวดลวดแท้นะครับผมด้านในหน้าตากองแต่ละตัวจะเหมือนเหมือนกันนะครับลูกค้าแต่จะต่างกันที่ขดลวดด้านในนะครับผม แล้วก็ก้นอ่างนิดหนึ่งนะครับผมระหว่างงานไทยงานนอกนะครับผมด้านบนก็จะเป็นกองใบพัดนะครับผมไม่ต้องไปยุ่งเลยครับผมใช้งานได้ยาวๆนะครับผมก็ลักษณะการทำงานครับผมก็จะคืออากาศเข้าตรงนี้นะครับผ่านท่อแล้วก็ผ่าน กรองน้ำมันอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ผ่านกรองตะแกรงดักฝุ่นอีกชั้นหนึ่งครับก็เท่ากับว่า ในกองเปียกชุดนี้ มีชุดกรองที่อยู่ประมาณสามชั้นนะครับผมสามชั้น นะ ด้านบนก็จะเป็นกองหยาบนะครับกองหยาบนี่ก็จะทำหน้าที่ได้เกือบ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม กองน้ำมันนี่ก็จะอยู่ประมาณ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมฝุ่น แล้วอันนี้ก็จะดักอีกประมาณยี่สิบก็เต็มร้อยพอดีนะครับผม น้อยมากนะครับผมที่จะหลุดเข้าไปได้นะครับผม นะรายละเอียดของกองเปียกก็มีจุดเด่นก็คือไม่ต้องเป่าทุกวันนะครับกองเดิมเราต้องเป่านะครับผม ถ้าเราจะถอดกองเราจำเป็นต้องเลือกกองที่มีคุณภาพดีนิดหนึ่งนะครับผม ถอดแล้วจะได้มั่นใจหายห่วงนะครับเรื่องฝุ่น นะเสียง หวานๆนะครับผมหวานๆ เสียงก็จะดุๆหน่อยนะครับผมเวลาเร่งคันเร่งจะแตกต่างจากโบพวกโบ วี จี เอส นะครับผม โดยทั่วไป วี จี เอส จะทำเสียงแบบนี้ไม่ได้นะครับผมลองฟังนะครับผมตั้งใจฟังนะครับ เนี่ย เสียงก็จะดุกว่านะครับผมเวลาเราเบิ้ลคันเร่งก็จะอารมณ์เหมือนได้ ได้เสียงท่อลั่นด้วยนะครับผม คันเร่งก็จะเร็วๆหน่อยนะครับคันเร่ง นะคันเร่งก็จะไวๆนิดนึงนะครับผม จูนเองกับมือนะครับผมไม่ไวได้ยังไงครับผมอีกครั้งนะครับผมคันเร่งก็จะเร็วๆหน่อยนะครับผม เสียงฟู่ก็ประมาณนี้นะครับผมคันเร่งไวๆ นะแรงดีแน่นอนครับผมสู้ไม่มีหมดนะครับผมคันเร่งแนวนี้นะครับก็ส่งงานครับผมที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับ ก็ขอบคุณครับ